วอีตา วา ตู อีโป
กระดัก
กะ
กระดา
กะโอ ปอ อาอูปี ไอ ไอ
เขียน
เอล
คำที่
ตับ อี
ประสม
ปะโอ
ด้วย
ไหว
สระ
อะ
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 เปลี่ยน
เมีย
รูปเป็น
ฟูปิ
เมื่อ
เมีย
มี
ปี
ตัว
หัว
สะกด
ตะโป
จัง
ไอ
ดัก
ตะ
ตับ
ตับ
ปัด
ตะ
ปัด
ปะ
คัด
ตะ
ซับ
ตับ
นัก
ปะ
ทัน
ตะ
ขับ
ตะ ตะ
ฉัน
อา
ถัก
ตะ
ผัด
ปะ ตับ
คล้องจอง
โอโอ ตับ อี
ประสม
ปะโอ
ด้วย
ไหว
สระ
อะ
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 เปลี่ยนเป็น
มีปี
ไม้หันอากาศ
ตะตะ
ไม้
ไบ
หัน
อะ
อากาศ
อะ
เมื่อ
เอ
มี
บี
ตัว
หัว
สะกด
ตะโป
สะกด
อะโอ
ขัดขัน
อะอะ
ปันให้
ปะไอ
ใส่
อะไอ
ปัก
อะ
ปักเสื้อ
ยาเอือ
เชื่อฟัง
อีอะอะ อะอีอะ อีอะ
เขียนคัด
ยายา
นัดเจอ
ปะอี
เธอฉัน
เอ อะ
กันเท่า
ตะเอา อาอา
พักนอน
ปะอ
ถอนตัว
ปะหัว
รั้วผัก
หัวปะ
ฟักแฟง
ตะเป
แมงลัก
เตะ
ให้
ไอ
นักเรียน
ไอ
โยงเส้น
อูอี
จับคู่
ยาโป
คำ
อะ
คำ
รับ
แล้วเขียน
แล้ว ยาวไอ
เขียน
ยาว
เขียน
ยา
ให้
ไอเบ รับ อี อูโอ
ขำขัน
หลับตา
ผัดผัก
ปะตา
เชื่อฟัง
เยื่อปลา
เชื่อ
เยื่อ
ฟัง
ปลา
แผนผัง
แปะแปะ
แผน
แปะ
ผัง
ปะ
ฝาก
ปะ
ฝัง
ปะ
ดัด
ตะ
ฟัน
อะ
ดัด
อะ
ฟัน
ปะ
นับ
รับ
พัน
อะ
นับ
รับ
พัน
อะ
ลาด
ลา
ชัน
อะ
ปั่น
ปะ
ได้
ไอ
บาก
ปะ
บั่น
ปะ
ปั้น
ปะ
ดิน
อิ อา